ยินดีต้อนรับสู่ Men's Hobby Podcast วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่การถอดรหัสงาน ประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของ NVIDIA เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวของการเปลี่ยน NVIDIA จากผู้ผลิตการ์ดจอ ไปสู่ผู้วางรากฐาน โครงสร้างพื้นฐาน ปัญญาประดิษฐ์ของโลก เราจะพูดถึงโรงงาน AI ที่กำลังถูกสร้างทั่วโลก การเติบโตของรายได้ที่พุ่งถึง หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์และความหมายของคำว่าโทเค็นในมุมมองของ AI นี่คือพอดแคสต์ที่นักลงทุนยุคใหม่ไม่ควรพลาด ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ จากงานประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของ NVIDIA ที่เพิ่งจัดไปสดๆ ร้อนๆ เลย เมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เอง ข้อมูลเราก็มาจากเอ่อรายงานประจำปี แล้วก็เอกสาร proxy statement ล่าสุดของเขาเลย เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาสกัดเอาสาระสำคัญกันครับว่า มีอะไรที่นักลงทุนสายเทค วิศวกรหรือว่าเอ่อคนที่สนใจ AI หรือแม้แต่ตลาดหุ้นเองเนี่ย ควรกาวหัวใจไว้เลย โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องผลประกอบการปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ก่อนเลยนะคะ ตัวเลขเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากจริง ๆ รายได้รวมเขาขึ้นไปแตะ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ คือโตขึ้นตั้ง หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า
โห หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วกำไรสุทธิเนี่ยก็พุ่งไป เจ็ดสิบสองจุดเก้า พันล้านเหรียญ โต หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็ สองจุดเก้าสี่ เหรียญ โต หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือหือ ตัวเลขนี่มันแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สะท้อนการเติบโตที่แบบมหาศาลจริง
แล้วการเติบโตระดับนี้อะไรเป็นหัวใจหลักล่ะครับ เห็นว่ามาจากฝั่ง Data Center เยอะเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ รายได้จากกลุ่ม Data Center เนี่ย พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง พันล้านเหรียญ โตขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ปัจจัยหลักๆ เลยก็คือความต้องการ จี พี ยู สถาปัตยกรรม Hopper ที่มันสูงมาก ๆ ค่ะสำหรับเอาไปใช้ train โมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียก แอล แอล เอ็ม Large Language Models นะคะ แล้วก็พวก Generative AI ด้วย คือมันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุค AI แบบเต็มตัวจริง ๆ อ้อ แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่อง training อย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการเอาไปใช้งานจริงหรือ inference ด้วย ซึ่งก็ต้องการพลังประมวลผลเยอะมาก ๆ เหมือนกัน
ครับ เข้าใจเลย แล้วธุรกิจส่วนอื่น ๆ ของเขาล่ะครับ ยังมีความสำคัญอยู่ไหม หรือว่าโดน Data Center กลบไปหมดแล้ว
อืม ยังเติบโตได้ดีอยู่นะคะ อย่าง gaming เนี่ยทำรายได้ไป สิบเอ็ดจุดสี่ พันล้าน ก็ยังโต เก้าเปอร์เซ็นต์ส่วน Professional Visualization ก็ หนึ่งจุดเก้า พันล้าน อันนี้โตเยอะหน่อย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่าจับตามาก ๆ เลยคือ Automotive ค่ะ ทำได้ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้าน แต่โตถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอครับ เยอะมาก
โดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์ที่แบบว่าต้องการพลังประมวลผล AI มากขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้มาดูเรื่องมติในที่ประชุมผู้ถือหุ้นกันบ้างครับ มีประเด็นไหนที่เอ่อส่งผลต่อทิศทางบริษัท หรือว่าน่าจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็จะมีวาระปกติทั่วไปนะคะ อย่างการเลือกตั้งกรรมการ สิบสาม คน การรับรองผู้สอบบัญชี ซึ่งก็คือ PwC เจ้าเดิม แล้วก็มีการลงมติเชิงแนะนำเรื่องค่าตอบแทนผู้บริหาร หรือที่เรียกว่า Say on Pay อันนี้เป็น Proposal สอง นะคะ ซึ่งบอร์ดก็แนะนำให้เห็นด้วยตามปกติ แต่ว่าที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยเนี่ย คือ Proposal สี่ ค่ะ
Proposal สี่ล่ะครับ มันคือเรื่องอะไร ทำไมถึงน่าสนใจเป็นพิเศษครับ
Proposal สี่ คือการแก้ไขกฎบัตรบริษัทค่ะ เพื่อยกเลิกข้อกำหนดที่ต้องใช้คะแนนเสียงข้างมากพิเศษ หรือ Super Majority Voting Provisions นะคะ ที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องธรรมาภิบาลที่สำคัญเลยนะคะ การยกเลิกข้อกำหนดนี้เนี่ยซึ่งจริงๆ ก็มาจากข้อเสนอของผู้ถือหุ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แล้วบอร์ดเองก็แนะนำให้เห็นด้วยด้วยนะคะ มันหมายความว่าการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของบริษัทในอนาคตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสนับสนุนที่สูงมากๆเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คืออาจจะแปลว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย หรือกลุ่มผู้ถือหุ้นที่ไม่ใช่รายใหญ่มากๆ ก็จะมีอิทธิพลในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นค่ะ อาจจะทำให้ผู้ถือหุ้นมีอำนาจมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงเรื่องสำคัญสำคัญ
อืม แต่มันก็มีข้อเสนอที่บอร์ดเขาไม่เห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีอยู่ สอง ข้อคือ proposal ห้า ที่ขอให้ยกเลิกเงื่อนไขว่าต้องถือหุ้นอย่างน้อย หนึ่ง ปี ถึงจะเรียกประชุมวิสามัญได้ กับอีกอันคือ proposal หก เป็นข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายการลาออกของกรรมการที่ไม่ได้รับคะแนนเสียงข้างมากในการเลือกตั้ง ซึ่งทั้งสองข้อนี้บอร์ดเขาให้เหตุผลว่า แนวทางปัจจุบันเนี่ยมันมีความสมดุลแล้วก็เหมาะสมดีอยู่แล้ว ก็เลยแนะนำว่าไม่เห็นด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นการแสดงจุดยืนของบอร์ดในการรักษาเอ่อเสถียรภาพการบริหารจัดการในแบบที่เขาเชื่อมั่น
ใช่ค่ะ เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างข้อเสนอของผู้ถือหุ้น กับแนวทางการกำกับดูแลที่บอร์ดมองว่าดีที่สุดในตอนนี้
โอเคครับ ชัดเจนเลย ทีนี้มาดูเรื่องกลยุทธ์หลักกันมั่ง NVIDIA เขามองไปข้างหน้าอย่างไงครับ ผมได้ยินคำว่าโรงงาน AI บ่อยมากเลยช่วงหลัง
ใช่เลยค่ะ คำนี้เป็น keyword สำคัญเลย วิสัยทัศน์ของเขาคือการเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์แบบเต็มรูปแบบ หรือ Full Stack Computing Infrastructure Company ส่วนคำว่าโรงงาน AI หรือ AI Factories เนี่ย มันคือแนวคิดของการสร้างศูนย์ข้อมูลยุคใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อการพัฒนาและใช้งาน AI โดยเฉพาะเลยค่ะ คือมันครบวงจรมาก ๆ ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์อย่าง GPU CPU ระบบเครือข่าย ไปจนถึงซอฟต์แวร์ แล้วก็แพลตฟอร์มต่าง ๆ ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง อย่าง CUDA ที่เป็นหัวใจหลัก หรือ Drive สำหรับรถยนต์ Clara สำหรับการแพทย์ แล้วก็ Omniverse สำหรับสร้าง Digital Twins หรือโลกเสมือน
อ๋อ เหมือนเขาสร้างเครื่องมือให้ครบเลย ให้ลูกค้าเอาไปสร้าง เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป็นเครื่องมือครบวงจรที่ช่วยให้ลูกค้าสร้าง เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ฟังดูยิ่งใหญ่ทรงพลังมากครับ แต่ก็น่าจะมาพร้อมกับความท้าทายหรือความเสี่ยงไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะข้อจำกัดเรื่องการส่งออกหรือ export controls เทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงไปยังบางประเทศ อย่างเช่นจีน หรือบางประเทศในตะวันออกกลาง อันนี้กระทบรายได้โดยตรงเลย
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่จริง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลก ทั้ง อี ยู ยู เอส ยู เค จีน เกี่ยวกับประเด็นการแข่งขันในตลาด จี พี ยู และ เอ ไอ ที่ตอนนี้ NVIDIA ค่อนข้างนำอยู่ แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงด้าน Cyber Security หรือความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ อันนี้ก็สูงขึ้นตามความสำคัญของเทคโนโลยีเขาเลยค่ะ
ๆ อืม ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ผูกโยงกับเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ มันเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มีผลกระทบอย่างมาก
อ๋อ ผมเหมือนจะเห็นข่าวเรื่อง Stock Split ด้วย อันนี้เกี่ยวกับที่ประชุมไหมครับ
อ๋อ เรื่อง Stock Split แบบ สิบ ต่อ หนึ่ง อันนั้นมีผลไปตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน ก่อนหน้าการประชุมนิดหน่อยค่ะ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ทำให้หุ้นเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วเขาก็ยังมีโครงการซื้อหุ้นคืน Share Repurchase อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วมีประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ จากรายงานหรือการประชุมครั้งนี้
อืม ก็มีเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้เขามีพนักงานทั่วโลกราวๆ สามหมื่นหกพัน คน ซึ่ง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นสายเทคนิคล้วนๆเลย แต่ที่น่าทึ่งคืออัตราการลาออกหรือ turnover rate ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ต่ำมากแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
โห สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี่ต่ำมากจริง ๆ นะครับ ในวงการเทคที่แย่งตัวกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ สะท้อนว่าวัฒนธรรมองค์กรเขาน่าจะแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถรักษาคนเก่งๆ ไว้ได้ดี ท่ามกลางการแข่งขันที่แบบรุนแรงมาก
ครับ แล้วเรื่องความยั่งยืนหรือ อี เอส จี ล่ะครับ มีพูดถึงไหม
มีค่ะ มีพูดถึงโครงการริเริ่มด้านความยั่งยืนเหมือนกัน อย่างเช่นโครงการ Earth ทู ที่เขากำลังสร้าง Digital Twin ของโลก เพื่อเอาไปใช้ศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่อง Trustworthy เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่น่าเชื่อถือด้วยค่ะ ก็เป็นการแสดงความพยายามที่จะสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ครับ เยี่ยมเลย สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ ก็เห็นภาพชัดเจนว่า NVIDIA ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งมาก ๆ จริง ๆ บนคลื่น เอ ไอ ลูกใหญ่นี้ แล้วก็มีการปรับตัวด้านธรรมาภิบาลองค์กร เพื่อตอบสนองผู้ถือหุ้นมากขึ้นด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อนะคะว่า ท่ามกลางแรงกดดันด้านกฎระเบียบ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลกเนี่ย NVIDIA จะสามารถรักษาสมดุลระหว่างการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม AI กับการที่ต้องปฏิบัติตามข้อจำกัดต่างๆ ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ นี้ได้อย่างไร แล้วก็การเดิมพันครั้งใหญ่ในกลยุทธ์โรงงาน AI ที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลเนี่ย มันจะสามารถยืนหยัดผ่านความผันผวนทางเศรษฐกิจ และการเมืองในระยะยาวได้แค่ไหน
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ท้าทายและก็น่าติดตามอย่างยิ่งนะครับสำหรับอนาคตของ NVIDIA ขอบคุณมากครับสำหรับการมาร่วมเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสรุปจากงานประชุมผู้ถือหุ้นของ NVIDIA ในปี สองพันยี่สิบห้า จากการเติบโต หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์สู่การสร้างโรงงาน AI และการเปลี่ยนแปลงอนาคตของโลกทั้งใบ หวังว่าคุณจะได้แนวคิดและแรงบันดาลใจจาก episode นี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม Men's Hobby Podcast และแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า